สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภานะครับก็ฝากอีกช่องหนึ่งเด้อพิมพ์ลดาสามหกห้าครับมีสองช่องครับมีสองช่องก่อนอื่นก่อนสิกินข้าวมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณครับพี่น้องสุผู้สุคนครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ยอด subscribe ก็ ห้าร้อยคนแล้วนะครับก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อให้พี่น้องสุผู้สุคนที่กดติดตามแล้วก็ผู้ที่ยังบ่ทันกดติดตามที่กำลังว่าสิกดปิ้ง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 ให้ก็ขอให้มีความสุข นะครับขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้สุคนให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวยับเข้ามาอีกจักหน่อยนึง มาเบิ่งว่าเมนูหยังหลังจากที่เมนูก็นั่นก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อนี่นี่นี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลาทูมันตัวใหญ่ๆแล้วก็อีกอันนึงอีหยังอาจารย์พิมพ์ แกงส้มนี่แกงส้มแกงส้มซื้อมาจากตลาดก็เอาปลาทูน่ะปลาทูใส่ตัวหนึ่ง ปลาทูน้องหน่อยนี่แหละ ขายตามตลาดนัดครับผู้ใดอยากกินก็ทักมาครับ อันนี้แจ้วติ
แจ่วปลาร้า
ตำแจ้วตำแจ้วแจ้วปลาแดก นะครับมากินน้ำกันมีสองเมนูได้หมดนี่อาจารย์พิมพ์เพิ่นกินนี่แหละก็สิกินน้ำกันนี่แหละ ส่วนผักก็อุ้ยหลายครับนี่ผักพายพี่น้อง ผักอีหยังขั้นจองหรือผักพายนี่แหละเนาะก็เอา มา ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ติดตามนี่บักพริกนี่ บักพริก
ไม่ค่อยอิไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เพราะว่ากินอันนี้พี่ปุ๊ก
นะ
ซื้อมาฝาก
อ๋อ
ครูปุ๊กซื้อ กล้วยปิ้งมาฝากขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาอย่างก่อนละผักมาครับ ช่วยเหรอ เคลื่อนกล้องหลังหรือกล้องหลังก่อนนะ
กล้องหลัง
ใช้กล้องหลังเนาะ
ค่ะ อืม อันนี้คืออะไร ไข่ต้ม
ปกติสิใส่กล้องหน้าพี่น้อง มันสิมองเห็นเจ้าของ วันนี้คลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่ว่าเฮ็ดกล้องหลัง ลองลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็ชัดดีแต่ว่ามันบ่เห็นเจ้าของ <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันบ่เห็นเจ้าของนะ กินไปยังบ่เห็นเจ้าของเลยพี่น้อง
เอาไหมไข่ยังต้ม
เอาเลย ขยำตูม
อืมเอาปะ
บอบอ อืม ขอขอบคุณเด้อคลิปที่แล้ว มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่า อีหยังก่อน หน้าหน้าเจ้า เจ้าก็เอาเมียเรามาเจ้ามากินน้ำกันรดหวังซ้ำ <laughs> ก็ดีใจเนาะมีคนติดตามมีคนคอมเมนต์ แน่นอนแหละครับเดี๋ยวเป็นอาจจะเป็นวันหยุดเนี่ย เมื่อพิเศษที่ฉลองวันครบห้าร้อย คนติดตามเนาะ เขาฉลองเป็นล้านคนติดตามเขาก็ห้าร้อยเขาก็ฉลองได้ อาจารย์พิมพ์เพิ่นว่าสิออกกล้อง หอม เดี๋ยวบี้ให้ อืมปลามั้งอืม
นี่ค่ะ พริกขั่ว
อืม
เดี๋ยววันหลังเอาสูตรหนูมั่งสูตรหนูก็ มี ตะไคร้ด้วย ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด
ลืมมันก็ใส่ได้หมดแหละพี่น้องสูตรแบบว่า
เนี้ย พี่หยิบอันนี้ให้หน่อย
อืมพริกพริกทอดเนี่ย
พริกพริกลื่นเออ
ทอด
ขอบคุณค่ะ
นี่พริกโดดครับเดี๋ยวกัดนะ อืม อืม เผ็ดข้าวพริกอ่ะ อืม
เผ็ด
อืม กินไปหน่วยหนึ่งเมื่อกี้ เทียม ไข่มังดูสดไข่ปลามาต้ม แกงส้มพี่น้อง แกงส้มก็เอาปลาทูหน่อยๆใส่ แต่ว่าพิเศษคือแกงส้มเขาจะไม่เห็นผักขะแยง ผักขะแยงเอามาปลูกไว้ด้วย เฮ้ยสะอึก เพราะว่าผู้เฒ่ากินเขาต้องกินน้ำตำนะ
<laughs> เข้าแล้วเลย
อืม ปลาทูตัวยังไงกินกินสองมื้อว่าเหมือนดอกพี่น้อง อืม กระเทียม กระเทียมทอด อืม
เสียงตัวป่วน
หอม ผักอะไร เงือผักใส่ ยอดมะละคุณว่า แต่ว่าบ้านผมเอิ้นว่าผักไส้เอ๊ะ อืมผักไส้ มะละขี้นกนะคุณว่า ขันเป็นนั่น ขันเป็นปลาทูเข้มเนี่ยเขาที่จำจำเอาเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่สองเนอะที่ใส่กล้องหลังอ่ะ เพราะที่ใส่กล้องหน้า กล้องหน้าตั้งไว้มันจะเห็นเจ้าของ อืม มันได้เห็นว่าเจ้าของ เห็นกำลัง แบบไหนท่าทางยังไง แต่นี่มันบ่รู้เลยมันก็ทำธรรมชาติไปอ่ะ ป้าน้อยแล้วว่า แล้วเบิ่ง แล้วว่าแล้วมักอาจารย์กิน บักแตงยำกวมกวมยำบักแตงยำบักเขียไปนะ <laughs> แม่บ้านอยู่ที่ทำงาน เอาให้อืมมันจะมีก้างนะดู หอม อืม ตอนนี้ไงฮะ พักมันกินก็ลาบกระปนอย่างแซ่บ กัดเอา มัน ปลอดสารยังไงเพราะว่าไม่แต่แม่ง อืม การพิมพ์ไปเบิ่งให้แน่เด็กจังที่แล้ว
ปลาร้าเป็นตัวตัวก็อร่อย
อืม
เอามาทอด
ปลาทอด เดี๋ยวเมื่อหลังพี่น้องผมซื้อ
ปลาร้านะไม่ใช่ปลาส้มถ้าปลาส้มมันจะออกเปรี้ยวไป
อืมปลาแดกกันนะ
อืม
ปลาแดกคักๆเนี่ย ปลาแดกก็ผสม
อืม อุ๊ย
ปลาแดกตัวใหญ่เนาะ
อือฮึ เวลาทอดอะทอดไก่สุกก็เอาน้ำปลาร้าโรยโรยรอบตัว
อืม
แล้วก็ขูดเอามากินนัวนัว
ย่ำพี่น้อง ไข่มันเนี่ยไข่ หอม หอม จำขี่มันแซ่บๆมันปลาทู <laughs> มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลง วันนี้เมนูปลาทูครับ
พี่กินพริกทอดยังคะ
กินแล้ว
อร่อยมากเลยแล้วก็เผ็ดด้วย
โอ้สุดยอดเลย
เผ็ดสุดยอดเลย เผ็ดจนจะไออย่างเงี้ย
อืม เผ็ดน้ำเผ็ดพริก แตงเหลือบ่เนี่ยโอ้โหเหลืออยู่เลย อืม มันนี่ย่างตลาด พ่อคู่จันสามรอบมือ
<laughs> เจอกันต่ำที่เลย
อืมคู่ หืมเสียงหยัง
ช้อปปี้
จะเฝ้ามาจอบปี พ่อคู่จันสามรอบคู่จันเพิ่นไปยืนเฝ้าเอาแกงสมเนี่ย หรือได้ว่ามาซอยเพิ่นขาปลาติหรือได้ว่า
โอ้ยเผ็ดมากเลย โอ้ย
นี่จำพี่น้องจำจำพุ่งมันไข่มันโอ้แสบเลย แล้วก็เอา เดี๋ยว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 ให้
หนูมองไม่เห็นมันสูง
ไปเบิ่งดูมันจักนาทีละ พอปิดคลิปเราไป
สิบสอง
เออพอละมั้ง
อ่ะเอาไป
เดี๋ยวนะกินข้ามหนึ่งก่อน มดเครื่องโตเลยสองคนอาจารย์พิมพ์
อร่อย
อืม
กินทั้งตัวยังได้เลยอืม อร่อย
นี่ก็มืออื่นเศร้า แล้วน้องเหมือนเศร้าเด้อน้องหน่อยเด้อเนี่ย กนกพร ไม่ค่ามันถือว่าน้องหน่อยถือเลนพอนะ กนกพรผงคำคำตาลอ่ะ
บ้านนี้น่ารักทั้งบ้านเลย
อืมน่ารัก
ยิ้ม
ใช่
ลูกสาวน่ารักมาก น่ารักเหมือนแม่เลย
อืม เนี่ย เอาละ ครับมันก็อิ่มแล้วมัน อืม มัดเครื่องตัวเราพี่น้องอืม อุ้ยไข่ไข่ อืม นี่นี่ อาจารย์พิมพ์อาจารย์พิมพ์ผมก็กินหรอกไข่
ใช่มันติดขมหน่อย
อืม
ๆใครที่ชอบกินขมๆไข่ติดขมนิดๆใครชอบกินอร่อย
อืม ขอเดี๋ยวมันจะค่ำ เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยต้องปีนปึ๊บทำมั้งเนี่ย
อืมไปคิดซะ
เอาละพี่น้องครับกะ อืมเป็นแบบมัน สำหรับ พี่นี่ก็เอาไว้ทำนี่เนาะ เดี๋ยวพี่หน้าจังว่ากันไหม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม ติดตาม ฮะกะ ปะทูกับยังบาติดต่อมาได้ ครับกะฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามโซ่มือไก่ทุกอย่างเห็นบ่ มัดครั้งตัว ครับอีพีนี่ก็ไว้ซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ